ายเลข1กับหมายเลข2
โอเค หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองอยู่ตรงไหนเหรอ
หมายเลข1กับหมายเลข2คืออยู่ตรงข้างหน้านี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คริสกับสิงห์ทำการจับว่า
อ๋อโอเค ครับ
ใครจะได้อยู่ทีมไหน
อ่ะ
สำหรับพี่คริสแล้ว เปิดไม่ออก <laughs> ได้ Top Spender หมายเลข
หมายเลขหนึ่ง
1อยู่ทีมคริสนะคะส่วนหมายเลข2อยู่ทีมสิงห์นะจ๊ะ
ครับ โอเค
โอเค เชิญเลยเชิญเลยบนเวที เกมนี้เราจะเล่นพร้อมกันเกมนี้คือเราจะ
ครับ ต้องวาดรูปอีกไหมอ่ะ
ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
อ๋อโอเค
เกมนี้พี่คริสอาจจะถนัด เพราะว่าเป็นการเรียงสินค้าให้สูงที่สุด
เรียงสินค้าให้สูงที่สุด
เรียงสินค้าให้สูงที่สุด ซึ่งเราจะเรียงกล่องของ It's Skin
โอ้โห
แต่ในนั้นมีผลิตภัณฑ์จริงๆด้วย หนูระวังมันตกลงมา
โอเค
นะจ๊ะ ฉะนั้น 1 ทีมจะมีทั้งหมด 20 ขวดด้วยกัน หนูจะเรียงด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่จะต้องสูงกว่าอีกทีมให้ได้ ในเวลาที่กำหนดคือ 1 นาทีนะคะ โอเค ให้สูงที่สุดสำหรับทีมสิงห์เหมือนกัน เราจะมีเวลาให้ทั้งคู่เตรียมตัวกันก่อน วางแผนกันก่อนว่าแต่ละทีมจะวางยังไง โดยเราจะมีเวลาทั้งหมด 1 นาที 1 นาทีวางให้สูงที่สุดนะคะ เราอาจจะมีฐานมีอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าเราวางตรงขึ้นไปอย่างเดียวมันอาจจะไม่สูงเนาะ ตอนนี้พร้อมไหมคะ หรือเล่นแล้ว เธอทุกคนเล่นแล้วหรือเปล่า ขอจับเวลาก่อนได้ไหมจ๊ะพอดี โอเค แอบให้วางแผนก่อน แอบให้วางแผนก่อน แล้วพอเดี๋ยวจับเวลาปุ๊บ เริ่มเลย มีการวางแผนจริงๆด้วย อันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะคะ เห็นไหมล่ะ ทางนี้เขายังไง ถ้าแนวนอนจะเรียบ เห็นไหมล่ะ แต่จะสูงหรือเปล่า ถ้าทีมนู้นเขาวางตั้งขึ้นมาเลย จะเป็นยังไงคะ ทีมคุณคริสมีแผนไหมคะ
ไม่มีเลยฮะตอนนี้พยายามแบบว่าชอบสีไหน
ชอบสีไหนเล่นสีนั้น
ก็จะแบบจะเอาสีนั้นไว้ข้างล่างก่อนใช่
แต่เราไม่เป็นไรเนอะทีมเราตอนนี้ทีมเราแพ้มา2เกมแล้วนะ ขอเกมวันนี้ได้ไหม สู้ๆนะคะคนดี โอเค มา พร้อมไหมทุกคน ready พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะทีมนี้ โอเค มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจับเวลานะ 1 2 3 จับเวลา 1 นาทีนะคะ เราจะมีเวลานะคะ อาจจะเป็น 10 วินาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราเขาดาวให้ อุ๊ย ทีมนู้นเร็วมาก โอ๊ะ โอ๊ะ เอาแล้วนะคะ ตายแล้วทีมนู้นมีฐานขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 20 วินาที เรายังเหลือเวลาอยู่นะ เดี๋ยวจะเขาดาวให้ตอน 40 วินาที 50 วินาทีนะจ๊ะ เออ ตอนนี้ผ่านไป 35 วินาที และ 40 วินาทีผ่านไป และระวังล้มนะคะ คุณคิดคุณเต้นแรงคุณระวังล้มนะคะ 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา เยี่ยมมาก และทีมคริสเป็นผู้ชนะไป
ซึ่งจริงๆ ตอนแรกบอกเขาคุยกับเขาว่าไม่ได้หวังจะชนะหวังสวยงาม อยากได้คะแนนสวยงาม
แล้วคุณ <laughs> แต่เก่งมาก
โยกแรงไปครับ ขอโทษทีครับ
แต่เก่งมาก แล้วเมื่อกี้คุณมี step ในการเต้นด้วย เออ ไม่ธรรมดา
ครับ
ในหัวผมคือ
นะคะ
blank ไปหมดยังไงดีเรียงยังไงดี
<laughs> ฉะนั้นผู้ที่ชนะของเราคือ number one หมายเลข1นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวหมายเลข 1จะได้
ไม่เป็นไรถ่ายรูปไปเลย
ถ่ายรูปกับคริสสิงไปเลย ขอบพระคุณหมายเลข2ด้วยนะคะ ถ่ายภาพกันตรงนี้ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เธอเมื่อกี้เธอ